สวัสดีครับมาพบกับผมเวลาทศรัสมิ์วันนี้ผมนั้นได้มีตัวเลขเด็ดๆตัวเลขที่ในตอนนี้นะครับกำลังฮิตกำลังฮอตและเป็นที่ต้องการของท่านผู้ชม นะครับ ตัวเลขนั้นก็คือ หวยซอง 50,000 นะครับ ตอนนี้โดดเด่นเป็นอย่างมากเลยนะครับถ้าเราพร้อมกันแล้วเรามา เริ่มรับชม หวยซอง 50,000 ได้เลยครับ
และนี่ก็คือตัวเลขหวยซอง 50,000 นะครับเลขจริงเสียงจริงนะครับ เลขบนวิ่งนั้นก็มีเลข 7 กับเลข 3 นะครับแล้วเลข 2 ตัวนั้นก็มี 73 78 79 นะครับ เลข 3 ตัวนั้นก็มี 978 379 เลขล่างวิ่งก็มี เลข 9 แล้วเลขล่างนั้นก็มีเลข 29 นะครับ และในตัวเลขนั้นก็มีประมาณเท่านี้นะครับตัวเลขมันก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ ส่วนมากมันก็ เด่นที่ 7 นะครับ มี 7 เยอะอยู่พอสมควรเลยครับ เรียกได้ว่า เกือบทั้งหมดเลยมั้ง ท่านผู้ชมทางบ้านก็เก็บไว้พิจารณาดูดีๆนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมให้ดีๆอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งด่วนสรุปไปนะครับ และอย่าเพิ่งปิดคลิปไปนะครับเพราะว่า ยังมีตัวเลขอีก1ชุดนะครับแต่เป็น หวยซอง 50,000 เหมือนกันนะครับเอาไว้ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ตัดสินใจดูแล้วกันนะครับ และนี่ก็คือตัวเลขหวยซอง 50,000 อีกชุดนะครับ เลขล่างมันเป็นเลข 8 นะครับ นั้นก็มี 81 แล้วก็ 28 นะครับส่วนเลขบนนั้นเป็นเลข 6 นะครับนั้นมีเลข 76 แล้วก็ 96 นะครับ ตัวเลขทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านก็เก็บไว้พิจารณาดูดีๆแล้วกันนะครับวิเคราะห์ให้ดีๆนะครับ ผมก็ไม่ได้ ชักชวนชักนำนะครับ ตัวผมนั้นก็สนับสนุนแต่สิ่งที่ถูกกฎหมายผมไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดทุกประการนะครับ
และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหวยซอง 50,000 นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาตัวเลข แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วพบเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ